ถ้ารถเราโดนน้ำท่วมทำยังไงนะครับ กรณีที่เรามีประกันชั้นหนึ่งเนี่ยประกันเขาเคลมให้อยู่แล้ว แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีประกันชั้นหนึ่งเนี่ยทำยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะบอกวิธี ข้อแรกนะครับ เราตั้งสติก่อน เราอย่าเพิ่งตกใจว่าเอ้ยรถเราโดนน้ำท่วม แล้วจะต้องรีบขาย เพราะถ้าเราไม่มีประกันชั้นหนึ่งเนี่ยคุณขายไปอ่ะราคาคุณตกฮวบแน่นอน แล้วคุณจะขาดทุนแบบเยอะมากๆนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราดูรถของเราก่อนนะครับว่าท่วมถึงระดับไหนนะครับแล้วเบื้องต้นเนี่ยอย่าเพิ่งสตาร์ทรถเด็ดขาดให้ปล่อยจนแบบว่าทิ้งไว้ระยะหนึ่งก่อนนะครับแล้วเรียกช่างไฟช่างอะไรอ่ะมาไล่ระบบไฟดูก่อนเพราะถ้าเกิดคุณอยู่ๆคุณไปสตาร์ทเครื่องเนี่ยช็อตแน่นอนนะครับก็คือทิ้งไว้ระยะหนึ่งก่อนแล้วก็ให้ช่างไฟเนี่ยมาไล่ระบบดูนะครับไฟเข้าไหมสตาร์ทติดไหมอ่ะถ้าเขาบอกสตาร์ทได้เราค่อยสตาร์ทอันนี้ก็คือจะ save ค่าซ่อมไปเยอะนะครับอย่าลืมนะครับห้ามสตาร์ทรถก่อนเด็ดขาดแล้วพอสตาร์ทติดเราก็เอาเบาะเอาพรมนะฮะเข้าร้าน car care ที่ดีๆนะครับที่เขาทำเป็นนะถอดเบาะซักพรมนะครับล้างห้องเครื่องต่างๆเนี่ยอย่างของผมเนี่ยแต่อันนี้ไม่ใช่รถน้ำท่วมนะอันนี้คือเรารื้อเบาะรื้อพรมแล้วก็ทำความสะอาดให้ก่อนส่งมอบอันนี้ก็จะเป็นอ่าที่ทำความสะอาดรถของผมเดี๋ยวลองมาดูกันนี่ครับเบาะเราก็จะถอดผ้าแบบนี้เลยนะจะมีผ้าอันนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะถอดถอดผ้าออกแล้วก็ซักทำความสะอาดนะครับ อ่าแล้วก็ข้างในนะครับอันนี้ก็จะรื้อเบาะรื้อพรมออกมานะครับกรณีแบบน้ำท่วมเนี่ยซื้อทุกอย่างอ่ะมันมันทำความสะอาดได้หมดนะฮะก็ถอดพรมถอดอะไรมาล้างแค่นั้นเอง นะครับมันก็จะเหมือนใหม่ละนะครับนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินใจแบบเฮ้ยรถน้ำท่วมฉันต้องรีบขายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเพราะว่าคุณจะขาดทุนเยอะเอาที่เราไหวนะอะไรใช้ได้เราก็ใช้ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อใครเอ้ยทำมาไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวต้องรีบขายนะถ้าเกิดเราขายไปตอนนี้ราคาเราตกแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่แบบทำได้เนี่ยเราก็ซ่อมไปก่อนใช้ไปก่อนได้นะฮะเพราะว่าคนที่โดนรถน้ำท่วมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสงสารมากนะฮะมืออยู่มูลค่ารถหายไปเยอะอันนี้เข้าใจเลยนะครับยังไงก็ที่ดูข่าวนะครับภาคเหนือภาคอีสานน่ะรถน้ำท่วมเยอะเป็นร้อยคันพันคันยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับและสำหรับคนที่หารถมือสองสภาพดีนะครับเต็นท์ของเราการันตีนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมเด็ดขาดนะครับเพราะเราดูแทนคุณหมดแล้วนะครับหากตรวจเจอเอามาคืนเราซื้อคืนเต็มจำนวนได้เลยคุณหารถรุ่นไหนนะฮะเก๋งกระบะตู้เรามีหมดเรามีรถสวยๆให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันเลยทีเดียว ทีเคออโต้คาร์ สอง รถมือสองสภาพดีอนุมัติไวเต็มใจให้บริการมีรถสวยให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันอยากได้คันไหนมาเลือกได้เลย